เพื่อนๆครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น <laughs> เป็นงานผมอีกแล้วนะฮะที่ต้องทำผมสั่งหินมานะฮะมาโรยพื้นถนนนะครับให้ให้ถนนเขาเรียบนะฮะหินที่ดีที่สุดก็คือหินเกล็ดนี่แหละครับนะเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยผมพาดูนะฮะเห็นไหม นะฮะเนี่ยนะฮะเป็นกองๆเลยครับนะ จนถึงหน้าบ้านนะครับ ดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นนะแต่ก่อนหญ้าก็ขึ้นผมก็ได้ถากหญ้าออก นะฮะออกออกก่อนนะฮะด้วยแล้วก็เก็บฝอยเก็บมูล ต่างๆออกก่อนนะฮะผมก็สั่ง หินเกล็ดมาสอง สองคันรถนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำ ทำให้เสร็จวันนี้แหละนะฮะทำให้เสร็จวันนี้แหละครับ นะฮะก็ก็กลัวฝนลงมาอยู่เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนนะ เนี่ยอยู่ในร่มนะครับนี่ถ้าอยู่ข้างนอกก็คงไม่ได้แล้วผมก็ทำอยู่ในร่มก่อน <laughs> เดี๋ยวถ้ารออีกตอนเย็นนะถึงทำได้อีก นะถ้าบริเวณพื้นๆนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะ เอาต้นไม้นะมาประดับเคลียร์พื้นบริเวณรอบๆนี้นะบ้านให้ให้ดูเนียนนะ ดูสวยภูมิทัศน์ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะกวาดในร่มๆก่อนนะครับเพื่อนดูไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ก็เหนื่อยพอสมควรครับ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะฮะร้อนไม่ นะฮะผมก็ทำแต่เฉพาะในร่มนี่แหละครับนะก่อน เดี๋ยวถ้าร้อนมากๆเดี๋ยวจะเป็น <laughs> ก็เรียกว่าฮีทสโตรกนะฮะ ก็ทาน้ำไปหลายแก้วเนี่ยนะฮะเหงื่อออกนะฮะก็ออกกำลังกายไปด้วยครับเพื่อนๆครับ นะขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวเวลาเสร็จนะผมจะมาถ่ายทำให้ดูครับว่า บริเวณ พื้นที่ตรงนี้นะมันเรียบเนียนขนาดไหนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ